หลังจากที่ออกบูธงานกล้วยไข่มาหลายวันนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เครื่องหยอด SPK นำมาส่งที่เพชรบูรณ์นะคะ ทั้งขนส่งก็แวะมารับเรานะคะ แล้วก็เดินทางไปส่งลูกค้าที่เพชรบูรณ์ด้วยกันนะคะ ระหว่างทางที่ไปก็จะเจอฝนนะคะ บางพื้นที่ก็ไม่มีฝนนะคะ แต่ระหว่างทางไปก็เจออะไรมากมายนะคะอันนี้มาถึงที่ลูกค้าอำเภอ อำเภออะไรเอ่ย อำเภออ่าวิเชียรบุรีนะคะ ลูกค้าสั่งสี่แถวเข้ามานะคะ อันนี้ก็ลงให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านนี้ก็มีรถสอง สองคันนะคะ จะมีรถรถ แอล สี่เจ็ด แล้วก็เป็นรถไถฟอร์ดนะคะ ตัวนี้น่าจะใส่รถไถฟอร์ดนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ หลังจากลูกค้าเตรียมเรียบตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แนะนำการใช้เบื้องต้นนะคะ นี่คือลงเรียบร้อยนะคะ คอยส่งมอบเรียบร้อยจ้ะ อันนี้ส่งมอบโดยเจเจจุ๊บแจงนะคะ แล้วก็เราก็เดินทางต่อไปนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเจอกับน้ำนะคะ ที่ท่วมเอ่อนองกับลูกค้าที่อำเภอหนองไผ่นะคะ ที่เราเอามาส่งตัวต่อไปนะคะ ระหว่างสองข้างทางก็จะมีน้ำท่วมตลอดเลยนะคะ อันนี้เข้าซอยบ้านลูกค้ามาแล้วนะคะ จี พี เอส พามา แต่ว่ามีหลงนะคะ ไม่หลงหรอกแต่ว่าเลยจุดบ้านลูกค้าไปนะคะ แล้วก็ต้องถอยกันออกมานะคะ อ่า อันนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว เตรียมตัวลงของได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสามแถวเข้ามานะคะ อืม พอจอดปุ๊บลงของเลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ยังสามารถสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ยังมีโปรส่งฟรีทั่วประเทศไทยอยู่นะคะ ยังไงรีบตัดสินใจกันเข้ามานะคะ มีราคาทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ